เร็วไปไหม พุทโธมาทำเป็นซ่าพี่พูดว่ามันเป็นยังไงน้องนั้นแล้วก็งงในจิตงงจริงๆแล้วเธองงในใจตาเมาะแล้วเป็นลูกตามะส่วนตานะแล้วเธอมากับใครพี่นั้นแล้วก็ยังงงๆพูดตรงๆเราไม่ค่อยแน่ใจเห็นเธอนั้นมันเป็นกะหรี่พี่ไปกระบี่ไม่เห็นเธอเลยเธอนั้นแต่งตัวไม่เท่เธอบอกว่าพี่นั้นดูเฉยๆแล้วเราจะทำยังไงเบื่อเขาแล้วเราจะทำยังไงเบื่อบ่นคนเขาก็มาอ้าวเราจะมาอ้าวพูดกันไปอ้าวเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น นิกกี้ไม่ช่วยเลยอะ
คนบ่นดูร้องอยู่เบื่อคนบ่นคนบ่น
เฮ้ยเบื่อคนเฮ้ยอยากได้อย่างเดียว
เฮ้ย
เบื่อคนบ่นคนบึนคนเบื่อ
คนบ่นเฮ้ย
พูดแล้วแล้วก็ไม่น่าเชื่อพูดให้เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อพี่
เฮ้ย
พี่นั้นพาเธอไปกินข้าวเธอนั้นบอกว่าเธออยากกินขี้
เฮ้ย
พี่พาไปกินพิซซ่าแต่เธอบอกอยากกินสุกี้
เฮ้ย
พี่นั้นแล้วก็บอกไม่ชอบน้องก็บอกเรียกว่าแอนตี้พี่นั้นพาเธอไปเที่ยวเธอปวดท้องเยี่ยวเลี้ยวรถเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย
พี่นั้นอยากจะกินเหล้าเธออยากกินข้าวเอาไงดีนี่ตอนนี้พี่นั้นไม่มีสตุ้งสตังครับพี่นิกกี้
เฮ้ย เฮ้ย
อยากบอกกับเขาจริงๆว่านี่ BKING กันนะครับพี่เฮ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
เฮ้ย บ่นคนเบื่อคนบ่นเฮ้ย
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่น
คนบ่นเอ้า
ขับรถเลยยามาฮ่าแต่ฮอนด้ามันแซงหน้าพี่
เฮ้ย
นั่งรถมันติดเก้าอี้ส่วนตัวพี่มันแซงหน้าพ่อพ่อนั้นก็ยืนหัวล่อพี่ตกท่อแล้วพ่อนั้นก็งงพี่พูดแล้วก็พ่อตรงๆพ่อพะวงแล้วมันทำไงดีด้านหลังนั้นมันชื่อนิกกี้แต่ตอนนี้นิกกี้ยังงง
เฮ้ย
นิกกี้แรปได้ไม่ได้หรือแรปได้แล้วก็บอกตรงๆ
เฮ้ย
อย่างมันอย่างมันดีครับพี่เปลิดจะบอกตรงๆแรปลื่นอย่างลื่นเลยครับน้องบอกเปลิดพี่จะบอกตรงๆเฮ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นอะไรว่าเบื่อคนบ่น
เฮ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเอ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเฮ้ยเบื่อคน
แล้วมาแรปสดเบื่อคนบ่น
คนเบื่อคนบ่นเอ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเว้ย
แล้วมาแรปเว้ยเบื่อคนบ่น ไปยุทธนั้นก็ไม่ออกเราก็ยืนคอยถอก็ไม่ออกสักทีนี่ก็อยู่มาเจ็ดปีไม่ออกสักทีแปดปีแล้วหนอเบื่อคนนะมันปวดหัวเบื่อโด YouTube มันมีแค่เผื่อใน YouTube มีคลิปแรปเจอยิ้มอย่างมันเอาเลยเอาเชื่อให้เบื่อคนบ่นคนเบื่อ
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเอ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเฮ้ย
เฮ้ย ยัง ไปเหนือแล้วก็ต้องขึ้นเขาแล้วถ้าไม่เจอเย้าต้องเจออีกก็
เฮ้ย
กะทิเราต้องใส่กระทะส่วนกองขยะเราไปทิ้งลงท่อ
เฮ้ย
มีเงินเราต้องไปซ่อนเสียแล้วต้องซ่อนเมียไปเสียค่าหม้อเฮ้ย
เฮ้ย
ค่าหม้อ เฮ้าเบื่อคนบ่นคนเบื่อคน
เบื่อคนบ่น เบื่อคนบ่นเว้ยเบื่อ
เฮ้ยอยากเล่นโชว์นี้อ่ะ เล่นกับไอตองได้ปะ
ได้ดิ
หาปะ
ค่ะ เหมือนไปเล่นตลกให้เขาดูอ่ะ เฮ้ย
คนเขาเราจะมาแต่งงานน่ารำคาญงานแม่งไม่แต่งตอนนี้มันมีฟุตบอลแต่ว่าฟุตบอลแม่งก็ไม่แข่ง
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้เราก็มีกระเจียวเจ้าบ่าวกระเจียวเราไม่ค่อยแข็งแกร่ง
เฮ้ย
อันนี้แล้วมันเป็นโชว์ใหม่เดี๋ยวพี่จัดเอาให้เอาให้น้องล้างแดงให้น้องแล้วมันได้มาเต้นเต้นกันไปเลยละคืนนี้ต้องเต้น
เฮ้ย
คืนนี้ใครนั้นไม่เมาคืนนี้ใครเหงาไม่ได้มาพูดเล่นแค่อยากเราจะบอกกับน้องถ้าน้องไม่ท้องอย่ามาทำเป็นเล่นเจอพี่รับรองว่าน้องถึงจะไม่ร้องแต่มาท้องไม่ใช่เล่นอ้าวเบื่อคนบ่นคนเบื่อไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเบื่อคนบ่น เบื่อคนบ่นเฮ้ย
ถ้าผมเข้าวงการตลกเป็นไง มาวนรถกับผมไม่สวนลุมตอนนี้ไม่คราวที่แล้ววนเจอเมียก็จบแล้ว เม็ดในถ้วยเขาเรียกว่าเม็ดไฮโล เม็ดแตงโมไม่รู้เม็ดก๋วยจี้ <laughs> ยายมีเราเป็นหลานยายมาส่วนยายมาเราเป็นหลานยายมี
เฮ้ย
แจ๊ดเห็นแจ๊ดเอาไปร้องแน่ ได้เหรอ เขาจะนึกออกทันทีเลยใช่ไหม
ตีหนึ่งกับข้างหน้าขึ้นเวทีด้วยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเอ้ยเบื่อคนบ่น
อะไรวะ ยังไงวะ
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเฮ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเลย
เฮ้ย ไม่เบื่อพี่ไม่ได้บ่นบ้านอยู่ฝั่งธนรู้จักพี่ไหมพี่นั้นหน้าตาใสไหลแต่เป็นพี่ดังไรหรือไรรู้จักคนตอนนี้อยากกินยำแหนมแต่ว่าแหนมติดฟันทุกคนตอนนี้เราสับประดนถ้าเราไม่พ้นแล้วบอกเลยคนดีเอาเลยครับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเธอจะปวดร้าวแน่ตอนนี้มาอยู่ใกล้ๆมีคิงบางคนด่าเย็ดแม่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ผมแล้วก็ตกใจไม่รู้ทำไงน้ำลายเต็มแม่ขอผมนะขนีขึ้นไปตอนนี้ดื่มน้ำขึ้นมาแล้วเอ้า
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเอ้า
เฮ้ย
เบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเอ้ยเบื่อคนบ่นคนเบื่อคนบ่นเฮ้ยเบื่อคนบ่น
ทำไมมันตลกขนาดนี้วะ